จินตนาการว่าคุณกำลังลอยอยู่ในอวกาศ แล้วเห็นบางสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว มันดูดกลืนแสงดาวฤกษ์ทั้งดวง ไม่มีอะไรหนีพ้นได้ แม้แต่แสง นี่คือหลุมดำ ปีศาจแห่งอวกาศที่น่าหวาดกลัวที่สุด หลุมดำคืออะไร มันคือจุดในอวกาศที่แรงโน้มถ่วงแรงจนไม่มีอะไรหนีออกมาได้ แม้แต่แสงที่เร็วที่สุดในจักรวาลก็ถูกดูดกลืนไปตลอดกาล นี่คือเหตุผลที่เราเห็นมันเป็นหลุมสีดำ หลุมดำเกิดขึ้นได้อย่างไร เมื่อดาวฤกษ์ยักษ์ที่มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์เชื้อเพลิงหมด แรงโน้มถ่วงชนะ ดาวยุบตัวลงในเสี้ยววินาที เกิดเป็นซูเปอร์โนวาแล้วกลายเป็นหลุมดำ ลองนึกภาพ หลุมดำที่เล็กที่สุดมีมวลเท่าดวงอาทิตย์สามเท่า แต่บีบอัดลงในพื้นที่เล็กกว่ากรุงเทพ ส่วนหลุมดำยักษ์ในใจกลางกาแล็กซีมีมวลเท่าดวงอาทิตย์สี่ล้านเท่า แรงโน้มถ่วงของหลุมดำแรงแค่ไหน ถ้าโลกเป็นหลุมดำ มันจะบีบอัดลงเหลือขนาดลูกปิงปอง แรงดึงดูดจะแรงจนเวลาชะลอตัว หนึ่งชั่วโมงใกล้หลุมดำเท่าเจ็ดปีบนโลก หลุมดำไม่ได้แค่ดูดสิ่งของ มันบิดเบือนเวลาและพื้นที่ ไอน์สไตน์พูดถูก พื้นที่เวลาเป็นเหมือนผ้ายืด หลุมดำทำให้มันโค้งงอจนสุดขีด Event Horizon ขอบฟ้าเหตุการณ์ เส้นแบ่งระหว่างโลกเรากับความมืดมิด เมื่อคุณข้ามเส้นนี้ไม่มีทางกลับ แม้แต่ข้อมูลก็หายไปตลอดกาล นี่คือปริศนาที่นักวิทยาศาสตร์ยังไขไม่ได้ ถ้าคุณตกลงไปในหลุมดำ คุณจะถูก spaghetify แรงโน้มถ่วงส่วนเท้าแรงกว่าส่วนหัว ร่างกายจะถูกยืดออกเป็นเส้นเหมือนสปาเกตตี้ น่ากลัวใช่ไหมล่ะ ปี สองพันสิบเก้า มนุษย์เห็นหลุมดำครั้งแรกในประวัติศาสตร์ เอ็ม แปดสิบเจ็ด plus หลุมดำยักษ์ ห่างจากเรา ห้าสิบห้า ล้านปีแสง ภาพนี้ใช้กล้องโทรทรรศน์ แปด ตัวทั่วโลกถ่ายร่วมกัน ใจกลางกาแล็กซีทางช้างเผือกของเรา มีแซจิทารัส A plus หลุมดำยักษ์ ดาวหลายดวงโคจรรอบมันด้วยความเร็ว เจ็ดพัน กิโลเมตรต่อวินาที หลุมดำอาจเป็นประตูสู่มิติอื่น ทฤษฎี Wormhole บอกว่า หลุมดำและหลุมขาวอาจเชื่อมต่อกัน การเดินทางข้ามเวลาและพื้นที่เป็นไปได้หรือ สตีเฟน ฮอว์คิงค้นพบว่า หลุมดำไม่ได้มีชีวิตอยู่ตลอดไป มันค่อยๆ ระเหยผ่าน Hawking Radiation หลุมดำเล็กระเหยเร็ว หลุมดำใหญ่ใช้เวลาล้านล้านปี หลุมดำไม่ได้เป็นแค่ปีศาจ มันเป็นผู้สร้าง หลุมดำยักษ์ช่วยสร้างกาแล็กซี ควบคุมการเกิดดาวใหม่ เป็นหัวใจของการวิวัฒนาการจักรวาล อนาคตเราจะเรียนรู้หลุมดำมากขึ้น กล้องโทรทรรศน์อวกาศใหม่ๆ การตรวจจับคลื่นความโน้มถ่วง ความลับของหลุมดำกำลังจะถูกเปิดเผย หลุมดำ ปีศาจแห่งอวกาศที่สอนเราเรื่องขีดจำกัดของจักรวาล มันคือกุญแจสำคัญ สู่การทำความเข้าใจความจริงของเวลา พื้นที่และอนาคตของเรา คุณพร้อมท่องเที่ยวไปหลุมดำไหน กดติดตามเพื่อสำรวจความลับจักรวาลด้วยกัน อย่าลืม กดไลค์ถ้าคุณตื่นตากับความลับของหลุมดำ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดความลับจักรวาลใหม่ๆ